สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam ตัวนี้เป็นกล้อง Vstarcam รุ่นใหม่ ตัวใหญ่มากนะ ตัวนี้เป็นกล้อง 3 เลนส์ แบบ Solar Cell ใส่ซิม ชื่อรุ่นว่า BG621SR ตัวกล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่เลยเป็น Solar Camera Low Power เหมือนกัน มีโหมดการทำงานแบบ AOV นะครับ นี่คือกล่องใหญ่เลยนะ เพราะว่าตัวกล้องเป็น กล้อง 3 เลนส์นะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดู เดี๋ยวลองมาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะ ตัวนี้จะได้มา ครบชุดเลยพร้อมใช้งานเลย ซื้อซิมซื้อเมมใส่ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้าง ในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีคู่มือนะครับ มีคู่มือ มีสมุดเล่มสีฟ้านะครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับนี่เลยแผงโซล่าเซลล์ นี่นะครับ อันนี้คือแผง นะครับ สายยาว 2 เมตร ขนาดของแผงก็คือ 17 คูณ 23 เซนครึ่ง แผงหน้าตาจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูว่าในกล่องเขาให้อะไรมาอีกนะครับ เปิดกล่องเข้ามาก็เจอกับกล้องเลย นี่นะครับผมขอดูในกล่องว่าแถมอะไรมาให้อีกเขามีขานะครับ ขาจับแผงโซลาร์เซลล์เขามีขาจับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีพุกมีน็อตมาให้นะครับ อันนี้เป็นขาของแผงโซลาร์เซลล์นะ เป็นขาโลหะนะฮะ ตัวกล้องมี 3 เลนส์ สามารถปรับได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ว่ามันปรับยังไง ตัวนี้ปรับไม่ยากนะครับ ติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ขอแค่ใส่ memory card ใส่ ซิมการ์ดนะครับ ซิมการ์ดก็เป็น AIS True dtac นะครับ ที่มีเน็ตความเร็ว 8 เมกขึ้นไปนะ 8 เมกขึ้นไป ยิ่งเร็วยิ่งดี ตัวกล้องรองรับ SD card ได้มากสุด 256 จิกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในรายละเอียดนะว่ามันสเปคเป็นยังไง มีอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับผม ของแถมก็จะประมาณนี้นะครับ วัสดุดีใช้ได้นะครับ ตัว 3 เลนส์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะ ตัวกล้องเนี่ยสเปคความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ตัวกล้องมันมี 3 เลนส์นะ เลนส์ 1 เลนส์ 2 เลนส์ 3 นะครับ ตัวเลนส์เนี่ยสามารถปรับได้นะ ปรับไปข้างหลังได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์นี้ก็ปรับไปข้างหลังได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เลนส์ล่างเนี่ยจะหมุนได้ นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้ นะ ตรงกลางตรงนี้ไม่ใช่เลนส์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ LED ดวงใหญ่ เป็นไฟ LED กับอินฟราเรดทำงานร่วมกัน เป็นไฟ 2 ระบบนะครับ ตัวนี้เคลมระยะส่อง มองเห็นกลางคืนเนี่ยได้ระยะถึง 30 เมตร เป็นอย่างน้อยเลยนะครับ 30 เมตรนะครับผม IR แรงมาก ระบบไฟ LED แรงมากนะครับ ติดกลางแจ้งได้เลย ตัวกล้องคุยตอบโต้ได้นะครับ มีไมค์ มีลำโพงบันทึกได้ทั้งภาพและเสียง มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไมค์อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ช่องเสียบ SD card ช่องเสียบซิมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดมาให้ดู นะมันจะมีอยู่ 2 ช่องนะครับ ช่องเสียบซิมก็คือช่องเล็ก ช่องเสียบเมมคือช่องใหญ่นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มรีเซ็ต นะครับ ความคมชัดเป็น 1080p ทุกเลนส์ความคมชัด 2 ล้านพิกเซลทุกเลนส์ชัดนะครับ แสดงภาพพร้อมกันได้ 3 เลนส์เลย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ให้มา 8,000 มิลลิแอมแพ็คอยู่ด้านบนนะครับ QR code อยู่ด้านบน สวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวกล้องเนี่ย เวลาติดตั้งนะครับ ห้ามติดตั้งแบบนี้นะ ห้ามติดตั้งเอาไอ้ตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้อยู่ด้านบนเนี่ยน้ำเข้าแน่นอนนะครับ เป็นกล้องกลางแจ้งก็จริง แต่ว่าถ้าติดผิดนะครับ น้ำก็เข้าได้เหมือนกัน นะ ให้ติดด้านนี้นะครับ มีคนเอาไปติดแบบนั้นจริงๆนะ ให้ติดแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วตัวเลนส์เนี่ยเราจะปรับไปทางไหนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเลนส์ปรับมือนะครับ ส่วนอันเนี้ยหมุนซ้ายหมุนขวาสามารถปรับได้ในมือถือ ปรับขึ้นปรับลง ปรับได้ในมือถือนะครับ ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งเวลาติดตั้งนะครับผม ตัวฝาเนี่ย เวลาเปิดมาก็จะเจอกับสวิตช์ on off นะครับ เปิดเลื่อนเปิดเลื่อนปิด แล้วก็มันจะมีช่องเสียบไฟเลี้ยงจากแผงโซลาร์เซลล์นะ สายจากแผงโซลาร์เซลล์เสียบตรงเข้าตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าบางคนเอาไปเนี่ยชอบเปิดลูกยางนะครับ ผมจะบอกข้อเสียของการเปิดลูกยางคือเวลาน้ำสาดเข้าไปนานๆนะครับ ตัวแผงไฟของแผงชาร์จนะครับ มันจะมีบอร์ดอยู่ตรงนี้อยู่ 1 ตัว แผงเนี้ยถ้าโดนน้ำเยอะๆนั้นมันจะขึ้นขี้เกลือทำให้ระยะยาวเนี่ยเวลาน้ำเข้าเยอะๆมันจะชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวชาร์จมันจะเสียนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ให้ปิดลูกยางแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็แกะรูเล็กตรงนี้นะครับ แกะรูเล็กเพื่อเสียบสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ห้ามแกะลูกยางอันใหญ่ออกนะครับ มันจะช่วยกันน้ำได้ดีมากนะครับ เวลาเสียบเนี่ยให้แกะแค่รูเล็กพอ นะครับ ติดตั้งก็ติดตั้งแบบนี้ นะครับ ตัวนี้คุณภาพของภาพดีมาก เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดด้านนอก แล้วก็เอาภาพมาให้ดูกันด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายจากแผงให้ดู นะ แกะแค่จุกเล็กนะครับ สายจากแผงนะ ยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องนี้เลยนะครับ เสียบให้ถึงนะ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปให้ถึง โอเค เสียบประมาณนี้เลยนะครับ แล้วน้ำจะไม่เข้านะขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบซิมกับเสียบเมมให้ดูนะ ตัวช่องเสียบ Memory Card ก็อยู่ใต้เลนส์กล้องตรงนี้นะครับ วิธีการเสียบซิมนะ อันนี้หน้าเลนส์นะครับ ให้หันแบบนี้นะ หันแบบนี้เสียบเข้าไปที่ช่องเสียบซิมนะครับ ช่องเสียบซิมจะเป็นช่องเล็กนะ แล้วกดเข้าไปให้ถึงล็อก มันจะมีเสียงล็อกนะครับ มันจะมีเสียงล็อกกดให้ถึงล็อก นะครับ เสียงล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ Memory Card นะ Memory Card ก็หันทองแดงไปหาหน้าเลนส์แบบนี้นะครับ เสียบให้ถึงล็อกเหมือนกัน มันจะมีเสียงล็อกนะครับ กดให้ถึงล็อก ประมาณนี้เลยนะครับ เสียบซิมเสียบเมมให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดลูกยางครับ ปิดลูกยาง กดสวิตช์ on นะครับ สวิตช์ on อยู่ตรงนี้นะ เลื่อนสวิตช์ on นะครับ ตัวกล้องทำงานทันทีเดี๋ยวผมขออนุญาตวางแบบนี้ดีกว่า ตัวแอปพลิเคชันใช้เป็นแอปพลิเคชัน okam pro นะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ให้ไปโหลดแอปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ วิธีสอนโหลดลงทะเบียนนะครับ โอเค ให้ฟังเสียงกล้องเป็นหลักนะ ฟังเสียงกล้องปุ๊บรู้เลยว่ากล้องเนี่ยมันใช้งานได้ไม่ได้นะครับ ให้เราสังเกตเรื่องเสียงนะ มันจะ detect SIM
SIM card detection succeeded.
detect SIM แล้วจะฟ้องว่า
Network connection succeeded.
ซิมใช้งานได้
Please use app to add device.
เรียกหาการติดตั้งครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ตัวกล้องพร้อมใช้งานนะครับ ถ้ามีเสียงนี้ฟังเสียงนี้รู้เลยว่าตัวกล้องพร้อมใช้งานใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการสแกน QR code นะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยพอเวลาเราเข้าระบบมาแล้วก็จะเจอกับหน้าตานี้นะครับ เนื่องจากผมมีกล้องอยู่ 2 ตัวนะ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มันสามารถเพิ่มกล้องได้เรื่อยๆนะ โดยการกดบวกตรงนี้นะครับ
Powered on the device. Scan the QR code on the device.
แล้ว ก็สแกน QR code
Please use app to add device.
ที่อยู่บนกล้องตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ พอสแกน QR code เสร็จแล้วนะ มาถึงหน้านี้นะครับ กดต่อไป
Please turn on the power switch of the device.
กดได้ยินเสียง แจ้งเตือน
Press and hold the reset button on the device.
นะครับกดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ เลย
Please use app to add device.
ประมาณนี้เลย ง่ายๆ ประมาณนี้เลย สแกน QR code อย่างเดียวนะครับ ฟังเสียงกล้องเป็นหลักนะ รอเครื่องหมายถูกทางด้านซ้ายมือขึ้นนะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะ เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้จากตรงนี้นะครับ หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ มันจะขึ้นเป็น CG กล้อง 02 กดเริ่มต้นใช้งาน เริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ตัวกล้องจะดีดเข้าแอปเลย เรียบร้อยครับ พอมาถึงหน้าตรงนี้นะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะถามว่าเราจะซื้อ cloud ไหม ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ เราสามารถใช้ Memory Card ได้นะครับ ให้กดคิดก่อนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะ กดฉันรู้แล้วนะครับ โอเค แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้สังเกตทางด้านขวามือบน มันจะต้องมีคำว่าออนไลน์กับสัญลักษณ์รูปสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นทางด้านซ้ายมือแล้วก็รูปแบตเตอรี่ขึ้น แบบนี้ก็คือตัวกล้องพร้อมใช้งานนะครับ เราสามารถกด play ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ขึ้นออนไลน์อย่าเพิ่งกดนะครับ รอจนออนไลน์ขึ้น กด play ปุ๊บภาพมาเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ภาพจะแสดงพร้อมกันเป็น 3 ภาพนะ เนื่องจากผมวางกล้องกลับหัวนะครับ มันก็เลยแสดงภาพกลับหัว เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับภาพคืนก่อน มันสามารถกลับในแอปได้นะ โอเคนี่ นะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมีฟังก์ชันตรวจจับอะไรบ้างนะครับ มีการกำหนดการเรียงลำดับของเมนูนะ อันนี้ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้นะครับ เปิดระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว 3 จอ 3 จอนี่มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาภาพแบบไหนนะ มีรูปภาพดั้งเดิม ก็จะได้เป็น 3 ภาพแบบนี้ มีเปิดไฟแสงสีขาวนะ ไฟแรงมาก ไฟแบบแรงมากๆ แล้วก็เราสามารถแบ่งจอได้นะครับ มันก็จะมีจอเล็กจอใหญ่อยู่ตรงนี้ เวลากดที่จอเล็กภาพก็จะสลับแบบนี้นะครับ แล้วก็ 3 จอแสดงภาพพร้อมกัน 3 จอเลยนะครับ ผมชอบใช้เป็นรูปภาพดั้งเดิมมากกว่า PTZ ก็สั่งหมุนซ้ายหมุนขวานี่นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ ประมาณนี้มีอะไรอีก มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับขนาดภาพ ตรงนี้มันสามารถปรับความคมชัดของภาพได้ ภาพชัดที่สุดก็คือ Super HD ผมจะชอบปรับความคมชัดสูงสุดนะครับ เป็น Super HD โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีฟังเสียง เราสามารถเปิดฟังเสียงได้จากตัวกล้อง แล้วเราสามารถคุยตอบโต้กับกล้องได้ ผมจะลองคุยดูนะ อยู่ใกล้ๆมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผม ฮัลโหลเช็ค โอเคนะครับ มันก็จะคุยตอบโต้กล้องได้ มีวาดบริเวณตรวจจับติดตามร่างกายคนได้นะครับ แต่ฟังก์ชันนี้มันอาจจะหลุดบ่อยหน่อยนะ แล้วก็กรอบใบหน้านะครับ กรอบใบหน้าผมชอบเปิดไว้นะครับ มันเป็นการเช็คระบบตรวจจับ เห็นวงสีเขียวๆไหมครับ มันคือการตรวจจับนะครับ เป็นการเช็คระบบตรวจจับนั่นเอง ฟังก์ชันนี้ผมจะชอบเปิดไว้นะครับ ฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของกล้องพวก Solar Cell ใส่ซิมนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ ไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟืองตรงนี้ แล้วก็ไปที่โหมดพลังงานนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวฟังก์ชันนี้มี AOV Mode AOV Mode คือ Always On Video ตัวกล้องจะบันทึกตลอดเวลา แต่บันทึกเป็นแบบการบันทึกภาพ ด้านล่างจะมีระยะเวลานะครับ มีระยะเวลาให้เราเลือก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ มีระยะเวลา 5 วิ 10 วิ 15 วิ 30 วิ คือการบันทึกภาพทุก 5 วิ การบันทึกภาพทุก 10 วิ ทุก 15 วิ ทุก 30 วิ เราสามารถเลือกได้นะครับ มันได้ภาพตลอดเวลานะครับ โอเค อันนี้เป็นฟังก์ชันที่สามารถเปิดตลอดเวลาได้นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของฟังก์ชัน กล้องโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่มันจะได้ภาพตลอดเวลา แล้วก็บันทึกได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เปลืองแบตด้วยนะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถเปิดได้เลยนะ มันจะไม่บันทึกเป็นภาพตลอดนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน detect เจอคนนะครับ มันจะสลับจากการบันทึกภาพเนี่ยทุก 5 วิเนี่ยจะเป็นบันทึกภาพเคลื่อนไหวปกติเลยนะครับ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือโหมดหลับอัจฉริยะ ก็คือการบันทึกตลอดเวลา แต่โหมดนี้จะเปลืองแบตนะ โหมดนี้จะเปลืองแบตนะครับ ถ้าแบตลดเหลือ 40% มันจะเข้าสู่ Sleep Mode เองอัตโนมัตินะครับ เราต้องบริหารจัดการแบตให้ดี เพราะว่าถ้าเล่นฟังก์ชันนี้แบตจะหมดเร็ว นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่ดีก็คือ AOV Mode นั่นเอง ฟังก์ชันนี้แบตไม่มีหมดครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันของ ตัวกล้องโซลาร์เซลล์ก็คือสุขภาพอุปกรณ์ให้เข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งข้อมูลแหล่งจ่ายไฟตรงนี้ มันสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ว่าตัวกล้องมันกินไฟช่วงไหนเวลาไหน แบตหมดช่วงไหน กินไฟ peak ช่วงไหน เราสามารถบริหารจัดการข้อมูลของแหล่งจ่ายไฟได้นะครับ บริหารจัดการได้นะครับ ประมาณนี้ เราสามารถตรวจเช็คได้ว่าแบตเตอรี่มันจะเต็มช่วงเวลากี่โมง กินไฟเยอะช่วงกี่โมง มันทำงานช่วงกี่โมง เราสามารถมาดูข้อมูลแหล่งจ่ายไฟได้จากตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะที่เป็นข้อดีของกล้อง Vstarcam ที่เป็นโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้ตรวจเช็คนะครับ หลังจากติดตั้งครั้งแรกไว้แล้ว ให้ไปตรวจเช็คว่าตัวกล้องมัน detect เจอ SD card ไหม โดยการไปที่ตั้งค่าการบันทึก TF card นะครับ ตรงนี้เราต้องเข้ามาตรวจเช็คว่าตัวกล้องมันเจอเมมไหมนะครับ ในตอนนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือไม่เจอเมมนะ เพราะว่าผมถอดเมมออกไปแล้ว นะครับผมประมาณนี้ถ้า มันเจอเมมมันจะขึ้นเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะถ้ามันเจอเมมเดี๋ยวมันก็จะบันทึกเองมันนะครับ รอสักประมาณ 5 นาทีนะ หลังจาก 5 นาทีมันจะแสดงข้อมูลการบันทึกขึ้น ในแอปพลิเคชันเลย โอเค นะครับ การติดตั้งก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดด้านนอกนะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าภาพเนี่ยพอเวลาไปติดตั้งจริง มันจะได้ภาพประมาณไหน แล้วความคมชัดประมาณไหน เอามาติดในนี้มันมองไม่ออกนะครับ ว่าเลนส์มันกว้างประมาณไหนนะครับ ความคมชัดประมาณไหน เดี๋ยวผมจะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูกันนะ